มายากลชุดกล่องเนรมิตลูกเต๋าครับจากบริษัท Kasem Magic Club นี่ครับอันนี้เป็นกล่องเนรมิตลูกเต๋านะครับจากบริษัท Kasem Magic Club packing อย่างดีนะครับสวยงามครับสามารถห่อเป็นของขวัญได้ คราวนี้เรามาดูภายในกล่อง ว่ามีอะไรหรือเปล่า นี่ครับเราเปิดกล่องให้เขาดูได้ครับว่าในนี้ไม่มีอะไรเราสามารถเนรมิตสิ่งของออกมาได้แม้แต่ลูกเต๋าลองดูครับ จากกล่องเปล่าๆครับ นี่ครับ ค่อยๆเสกออกมาครับโอ้เพียง ดูนะครับ นี่ครับออกมาแล้วครับหนึ่งลูกเห็นไหมครับ ออกมาแล้วครับหนึ่งลูกนะครับคราวนี้เรามาดูลูกต่อไป จะมีหรือเปล่าไม่มี กล่องเปล่าๆนะครับว่างเปล่าเลย นี่ครับ นี่ออกมาอีกหนึ่งลูกแล้วครับเห็นครับกลายเป็นสองลูกแล้วครับ เอาอีกใช่ไหมครับปิ้ง เสกมาอีกครับ นี่ครับออกมาอีกแล้วครับอีกหนึ่งลูกเป็นสามลูกแล้วนะครับ สามลูกแล้วคราวนี้เอาอีก นี่ครับเป็นสี่ลูกด้วยกัน และเนี่ยครับคือกล่อง มายากล กล่องเนรมิตลูกเต๋าครับนี่ครับหนึ่งลูกเห็นไหมครับ สองลูก สามลูก แล้วก็สี่ลูกกล่องเปล่าๆครับสามารถเนรมิตลูกเต๋า ได้เต็มกล่องเลยเห็นไหมครับ และเนี่ยครับคือมายากลชุดกล่องเนรมิตลูกเต๋าครับจากบริษัท Kasem Magic Club ครับผมเล่นได้คุณก็เล่นได้นะครับบ๊ายบาย มายากลชุดกล่องเนรมิตลูกเต๋าและกล่องดอกไม้ครับจากบริษัท Kasem Magic Club เรามาดูกล่องใบนี้ครับอันนี้เป็นกล่องเนรมิตลูกเต๋านะครับแต่จะเนรมิตลูกเต๋าได้อย่างไร นี่ครับเราเปิดให้ดูก่อนว่าในกล่องนั้น ไม่มีอะไร ว่างเปล่า นะครับไม่มีอะไรเลยเสกปิ้ง ดูครับจากกล่องเปล่าๆครับ นี่ครับ ออกมาแล้วครับลูกเต๋าลูกที่1นะครับ นี่ครับดูครับยังมีออกมาได้อีกไหม นี่ออกมาอีกลูกแล้วครับ2ลูกแล้วครับ เห็นไหมครับดูในกล่องนะครับว่ามีอะไรหรือเปล่า นี่ครับไม่มีอะไรครับว่างเปล่า เสกมาได้อีกครับนี่ ออกมาได้เรื่อยครับ3ลูกแล้วนะครับ4ลูกด้วยกันเห็นไหมครับ สามารถเนรมิตลูกเต๋าออกมาได้นะครับแค่นั้นยังไม่พอดูนะครับว่าเราสามารถเนรมิตอะไรได้อีกหรือเปล่าและดูในกล่องนะครับว่ามีอะไรหรือเปล่า นี่ครับเป็นกล่องว่างเปล่าไม่มีอะไรเลย เราดูนะครับว่าเราจะเสกอะไรได้อีก นี่ ดูสิ โอ้เพียง ทำอะไรได้อีกหรือเปล่าล้วงลงไป ล้วงเข้าไปนะครับ นี่ออกมาแล้วครับ1กล่อง ย้ายออกมาตรงนี้ก่อนนี่ออกมาแล้วครับ1กล่อง วางไว้ เห็นไหมครับ ไม่มีอะไรนะครับเป็นกล่องเปล่าๆเลย นี่ครับ เสกออกมาได้เรื่อยๆมาอย่างนี้ครับ เขย่าหน่อย ออกมาอีก1กล่องแล้วครับ2กล่อง นะ ได้ เสกลูกเต๋าออกมาได้4ลูกและกล่องใสๆนี่ครับกล่องดอกไม้นี้ออกมาได้อีก ดูซิจะออกมาได้อีกหรือเปล่า นี่ครับออกมาได้ถึง3กล่องด้วยกัน และก็เป็นกล่องเปล่าๆไม่มีอะไรเลยนี่ครับ1 2นี่ครับ โอ้โห ท่วมตัวเลยครับ3กล่องด้วยกัน ส่วนลูกเต๋านี่ครับใส่เข้าไปในกล่อง นี่ครับยัดเข้าไปได้ นี่ครับยัดเข้าไปเลยครับใส่เข้าไปในกล่อง นี่ครับแค่ลูกเต๋าอย่างเดียวก็เต็มกล่องแล้วนะครับแล้วยังสามารถเนรมิต นี่ครับ ทุกกล่องดอกไม้ออกมาได้อีกและเนี่ยครับคือมายากลชุด กล่องเนรมิตลูกเต๋าครับ และกล่องดอกไม้นะครับ นี่ครับเป็นกล่องแบบนี้อีก3กล่อง จากบริษัท Kasem Magic Club นะครับ ผมเล่นได้คุณก็เล่นได้นะครับ บ๊ายบาย